ว่าจริงๆประเทศเรา ถนนทุกเส้นน่าจะมีแบบ จุดที่ให้จอดมอไซค์ก่อนไฟแดงแบบนี้ทุกที่นะ ผมเห็นเนี่ยเออ สาทรเพิ่งมีนะแม่งดีมากเลย อ่าเนาะ ผมว่าถ้ามีมีที่จอดให้มอไซค์เขาเขาเขาก็คงไม่ไปจอดที่ทางม้าลายหรอกมั้งเนี่ยเห็นปะก็ไม่มีใครไปจอดทับทางม้าลายนะ ถ้ามีพื้นที่จอดให้เขาเนี่ย ผมว่าพวกกรุงเทพน่าจะทำนะมันเจ๋งมากเลย เห็นไหมฮะ อยากให้มีที่จอดแบบนี้ทุกถนน ทั่วกรุงเทพหรือว่าทั้งประเทศยิ่งดี มากๆเลยครับ ใครเห็นด้วยกับผม หรือว่าพี่ๆน้องๆคนไหนที่ขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าขับรถยนต์ที่เห็นด้วยกับผม คิดเห็นว่ายังไงบ้างครับอยากให้มีแบบนี้ไหมครับ ถ้าอยากให้มีหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็ คอมเมนต์บอกกันไว้ครับ ว่าอยากให้มีหรือไม่อยากให้มี แล้วก็ ถ้าใครคิดว่าการมีที่จอดมอเตอร์ไซค์ ด้านหน้าไฟแดงแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ดีก็ ช่วยไลค์ช่วยแชร์เลยครับคลิปมันจะได้ไปถึงหูผู้ มีอำนาจนะครับ เขาจะได้เห็นถึงความสำคัญนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ เนี่ยครับถ้ามันไม่มีรถมอเตอร์ไซค์เขาก็อยากจะออกไปจอด ให้มันพ้นพ้นรถยนต์ครับเพราะว่ามันเหม็นควันครับ แล้วมันก็ร้อนด้วยครับอยู่ข้างรถยนต์ครับพอรถยนต์มันแผ่ความร้อนออกมาครับข้างในเขาเปิดเขาเปิดแอร์ครับ มอเตอร์ไซค์เขาก็อยากออกไปด้านหน้าให้มันพ้นพ้นรถยนต์เนี่ยครับ ถ้ามีพื้นที่จอดให้เขามันก็ดีไงใช่ไหม งั้นฝากเพื่อนๆด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ